เปิดภาพมาคลิปนี้ก็มีลมพัดว้อยว้อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวเริ่มสิมาแล้วพี่น้องบ้านนี้เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ เบิ่งเมฆบนท้องฟ้าครับพี่น้อง นะไหลยาวยาวอยู่ครับผม แดดก็มีสลัวสลัวครับพี่น้องเบิ่งลมมื้อนี้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มีแดดอ่อนๆครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องผม ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ คลิปนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาพ้อกันมื้อนี้ก็บรรยากาศที่ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยลมพัดโชยโชยครับผมลมพัดว่อยๆมาแล้ว นะครับผมลมหนาว ลมหนาวก็เริ่มจะมาแล้วครับพี่น้องผมฟ้าฝนก็คือสิเบิดแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ มาพ้อกันมื้อนี้ก็จะเตรียมตัวเดินทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีภารกิจให้เดินทางอีกแล้วนะครับผม พุ่นละจุดหมายปลายทางกับจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าครับผมมื้อนี้ ไปซื้อของมาใส่อีกจักหน่อยก่อนครับผมนี่เตรียมจะมาขึ้นรถครับพี่น้อง ไปพี่น้องพ้อกันแล้วก็เตรียมเดินทางกันครับผม ไปพ้อกันพุ่นละครับพี่น้องกับบรรยากาศการเดินทางไปพี่น้องบ่เว้าหลายใจห่างเดินทางกันครับผม ตัดภาพมาบัดนี้ออกเดินทางกันครับพี่น้อง จุดหมายปลายทางพุ่นละจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นครับผมมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ ลมก็พัดว้อยว้อย ลมหนาวเริ่มสิมาแล้วตอนเช้าๆอากาศหนาวๆ พี่น้องมื้อนี้พักผ่อน จากการจากงานจากมื้อก่อนครับผม ไปซื้อของใส่ของสอยในเมืองก่อนบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เดินทางเบิ่ง ถนนหนทางโอ้ยตกหน้าแล้งมาบาดนี้ เบิดละถนนสายนี้ก็ได้ ยังบ่ทันได้ปรับทันได้แต่งอยู่ เป็นซอยออกจากหมู่บ้านขึ้นสู่ถนนใหญ่ครับพี่น้อง ออกจากบ้านพ่ออุบล บ่เป็นเส้นกลางบ้านนี่เส้นทางลัด ทางก็ได้เป็นถนนคอนกรีตก็เริ่มพังแล้วล่ะ ขึ้นสู่ถนนใหญ่ครับพี่น้องบ้าน ซื้อของจักคราวก่อนมื้อนี้ก็ได้
ผู้ใดล่ะขายบัวให้
คุณอ้อย
เถ้าแก่อ้อย
โอเค ไปไปครับพี่น้องบ้านนี้ไปยูเทิร์นรถจักหน่อยก่อนไป แถวนี้สร้างบ้านสร้างหยังขึ้นมาเบิดละ เบิ่งเมฆบนท้องฟ้าครับพี่น้อง ป๊าด เมฆหน้าหนาวได้แบบนี้ คือสิบ่มีฝนแล้วล่ะบาดนี้ น้ำอยู่นาก็เริ่มแห้ง ปลาก็เริ่มขอนแล้วพี่น้องบาดนี้ ปลาบ่อนว่าว่าว่าอยู่นาบ่ได้ไปจักเทื่อ จักไปไสเบิดบ่ดอกไป ยังอยู่สามสี่จุดอยู่หั่น น้ำบ่ทันแห้ง คนสิมาลักเอาเบิดก็บ่จักดอก เทื่อสิได้ออกไป มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปนาเด้อ มื้อนี้ก็ได้ จักเป็นจั่งใด งัวควายเพิ่นก็ดี โอ้ย ผู้ผูกงัวผูกควายพี่น้องเอ้ย ผู้เอาควายมาเลี้ยงก็ได้ งัวควายมาเลี้ยงก็ได้
อ้อมออกไปเบิ่ง
ไป ไป พี่น้องเดินทางพุ้นละ จุดหมายปลายทางที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับพี่น้องผม พ้อกันอยู่สวนก็หลายแล้ว อยู่นาก็หลายแล้ว ชมบรรยากาศการเดินทางกันบ้างครับผม
ปีนี้ข้าวงามแต่ฮวงบ่ดี ข้าวแล้งกับฮวงดีค่ะ
อยู่ที่อันนั้นเนาะ อยู่ที่นาคนใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยบ่ถืกสูตรมันก็บ่งาม นาดินทราย อยากให้งามอีหลีก็คือใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายนั่นน่ะ ให้งามอีหลีก็ได้ เพราะว่านาดินทรายแต่ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายแล้วมันจะงาม มันเฮ็ดให้ดินหล่ม
ปุ๋ยกับใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ พวกปุ๋ยหมู่นี้มันเฮ็ดให้ดินแข็ง ดินกระด้าง
หญ้าเกิดหลาย
ฮากข้าวเดินบ่ได้ ข้าวก็เลยบ่งาม นาคันดินมันบ่ร่วนบ่ซุย คันดินบ่หล่มมันก็บ่งามเด้ ข้าวก็ได้ เพราะมันฮากมันบ่เดิน ไป ไปครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ บาดนี้อากาศขมุกขมัวลงแล้วครับพี่น้องผม เมื่อกี้แดดแจ่มอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ้นละครับพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ตัดภาพมาบาดนี้ เข้ามาถึงเมืองร้อยเอ็ดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เมืองร้อยเอ็ดยามกลางวัน ไป ไปครับพี่น้อง ชมบรรยากาศเมืองร้อยเอ็ดนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ ชมบรรยากาศเปลี่ยนๆ กันบ้างครับผม มายามใดก็หอโบสถ์ตั้งแต่เลยคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะ ซื้อของยักข้าวกันครับพี่น้องซื้อของบ่หลายดอกป๊าดรถไฟฟ้าคันนี้เท่เลยว่ะ ย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้วจักหน่อยนี่ก็จะหนาวแล้วครับผม นี่ จุดนี้จะเป็น สี่แยกหน้าโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ด รถก็จะเริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่น้องบัดนี้ ไปไปครับพี่น้อง อ๋อมาฮอดนี่รถเริ่มหลายแล้วครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องโรงพยาบาลใหญ่ ไปไป เพิ่นก็สิฟ้าวไปก่อนเลย สิไปก็บ่ไปน้อยพอเอ้ย
เขาด่าเอาละดิ
เนี่ยเพิ่นเปิดไฟเลี้ยวก็บ่เลี้ยวเนาะ
เขาด่าเอาเลย
เบิ่งหอโหวดพี่น้องก็โธ่มายามใด ตั้งตระหง่านเป็นจุดเด่นของเมืองร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ปาดหน้าปาดหลังแท้ครับรถแหม เข้าถึงใจกลางเมืองร้อยเอ็ดแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ ซ้ายมือก็เป็นศาลากลางครับพี่น้องทางขวามือก็จะเป็นศาล จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ต่อไปหันก็เป็นอำเภอ นะครับพี่น้อง ข้างหน้าก็จะเป็นบึงพระลานชัยครับพี่น้องนี่นะ
มีงานอะไร
ตรงที่หอโหวด
กฐิน
โอ้เขามาถึงกลางเมืองร้อยเอ็ดแล้วรถเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ซ้ายมือก็จะเป็นหอโบสถ์ครับพี่น้อง บึงพระลานชัยก็ว้าด คนมาเที่ยวบ่ขาดจักเทื่อครับพี่น้อง ยามมื้อแลงคนยังหลายพี่น้องเอ้ยบึงพระลานชัยคนมาวิ่งนะครับวิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้างวิ่งบ้าง ออกกำลังกายหลายครับพี่น้องผมบรรยากาศดี บ่ได้มีโอกาสก็มาเที่ยวจักเทื่อครับพี่น้องบึงพระลานชัยนี่ก็ได้ โดนนะบ่ได้เข้าไปเที่ยว เปลี่ยนแปลงจังไดแหน่บ่ เข้าสู่ตลาดนะครับพี่น้องบ้านนี้ รถเริ่มเยอะแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องตลาดในเมืองร้อยเอ็ดครับผม รถบางทีพี่น้องจอดสองข้างทาง ทางกว้างก็กลายเป็นแคบนะครับผม ไปครับพี่น้องไปซื้อของจักคราวก่อน ถนนเส้นนี้ตรงออกไปกับพุ่นแล้วครับพี่น้องพุ่นละจังหวัดกาฬสินธุ์พุ่นละครับพี่น้องผมตรงเส้นนี้นะครับเป็นทาง สายกลางเมืองนะครับผม จากบ้านพ่ออุบลออกมาตรงมาเลยครับพี่น้อง มาสู่หน้าโรงพยาบาลตรงมาเลย มาศาล ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ตรงมาเลยครับพี่น้อง ออกไปนี่ทะลุออกไปก็จะไปพุ่นละครับพี่น้อง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม พ่ออุบลก็จะไปซื้อที่พุ่นครับพี่น้องอยู่พุ่นละ อยู่ร้านนอกๆเมืองจักหน่อยพุ่นละครับ มื้อนี้ก็ได้ ซื้ออยู่นอกๆเมืองจักหน้อยร้านเพิ่นตั้งอยู่ข้างนอกพุ่นไปทางบิ๊กซี มาทางนี้ ออกมานอกเมืองเริ่มจะออกนอกเมืองแล้วครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศในเมืองกันครับผมมื้อนี้ พ้อกันอยู่ในไร่ในนาในหัวในสวนก็หลายนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้อง นั่งรถชมบรรยากาศในเมืองกันครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย รถหลาย
จอดซื้อไข่จักแผงไข่มาเลย
นี่มาทางนี้ก็ทะลุไปพุ่นนะครับพี่น้องอันนี้มันเป็นสายอีกสายหนึ่งครับผมมีสองทาง ไปนี่ก็เลี้ยวซ้ายออกไปก็จะออกทะลุไปบิ๊กซีพุ่นครับผมจะซื้อไข่ยักถ้อยข้าวกันครับพี่น้องผม ซื้อไข่สักแผงก่อน ไข่ราคาถูกเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดีเลยครับพี่น้องมาซื้อนำเพิ่นประจำ นี่ครับ ซื้อไว้ไว้กินครับพี่น้องไข่ก็ได้ โอ้ยหัวแม่บ้านส้นนะ
บ่ทอนก็ได้ดอก117 บาท
พ่อค้าใจดีดีเลยเนี่ย อ่ะทายหน้าพ่อค้าได้ลง YouTube ด้วยครับเด้อขออนุญาตเด้อ อ่ะใจดีซื้อน้ำเพิ่นประจำครับผม
เอาไข่มาไว้ด้านหลัง
ถึงบรรยากาศครับพี่น้อง
เอานะแม่หนูรับเอา
บรรยากาศครับผม ทางพี่ก็จะเป็นร้านอาหารบ่นี่
รับเอา
ทางพี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับผม
7
เป็นร้านอาหารนะครับผม
2
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องวันเดินทางต่อครับผม ไปครับพี่น้องซื้อไข่เราเดินทางต่อบัดนี้ เดินทางต่อไปซื้อของต่อบัดนี้ นี่ถึงแล้วหม่องที่ซื้อของนี่สีชมพูอ่องตองนี่ ทางขวามือก็เป็น ร้านอาหารโรงเบียร์จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ถึงแล้วบัดนี้เดินทางมาถึงแล้วครับผม ถึงแล้วถึงจุดหมายแล้วบัดนี้ เสียงอะไรกุกกัก เป็นตะรถลายแต่พี่น้อง คนหลายบ่นอนนี่เนาะ
วันนี้วันหยุด
รถหลายบ่นอนี่เนาะมีหม่องจอดบ่เนาะ คนมาซื้อของหลายพี่น้องเอ้ย นี่หม่องจอดบ่นี่
ยังเป็นมองไป ฮะคุณเดมี
มีอยู่พอดีเลย หาที่จอดรถก่อนครับพี่น้อง หาที่จอดรถก่อน จอดบนดอกนิ่มๆดอก จอดริม กำลังคุยเพลิน กำลังคุยเพลิน อ้าวถึงแล้วครับพี่น้องจุดหมายปลายทาง
ลงทางแม่
เบิ่งจุดซื้อของเนี่ยพี่น้องป๊อดโตคนไหม หลายคักหลายแน่พี่น้องมื้อนี้เครื่องมือที่แล้วบ่นี่ พุ่นน่ะ ป๊อดเพิ่นมาซื้อหยังแน่ครับพี่น้องมาหลายคักแต่ จังซี่ล่ะ คักๆพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะ ช่องนี้ปิดแล้ว เหลืออยู่ช่องนี้คนต่อคิวกันจังซี่ล่ะพี่น้อง มาทางด้านนี้ก็ต่อคิวกันเต็มเบิดพุ่นน่ะกว่าสิแล้วป๊อดโธ่มื้อนี้สิได้เมื่อบ่พุ่นนี่ พุ่นน่ะรถเพิ่น โอ้ยคักๆๆพี่น้องเอ้ยเป็นการเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องซื้อของบัดนี้ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านครับผม นี่แหละได้ของประมาณนี้ครับพี่น้องผม ไปให้พี่น้องกลับบ้านกันบัดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม พุ่นน่ะเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องป๊อดโธ่ท้องฟ้าก็ได้ มืดมัวครับผมลมหนาวมาแล้วไปครับพี่น้องเดินทางกลับกันครับผม เดินทางกลับบ้านกันบัดนี้ ไปพี่น้อง
ซาลาเปา
กลับบ้านกันบัดนี้
คนละ
อ่ะครับพี่น้องบัดเดินทางกลับบ้านกันซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้องฟ้าก็มืดครึ้มพี่น้องไอ้บ้านนี่ อากาศหนาวย่างเข้ามาแล้ว ลมหนาวย่างเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนที่ผ่านไปแล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศในเมืองร้อยเอ็ดมื้อนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับพี่น้อง ตอนมายังมีแดดอยู่ ไป ไปครับพี่น้อง เดินทางวันนี้ เดินทางกลับบ้านกัน
ขโมยข้าวสารสอบนะ
ตลาดนี่ก็ โอ้ย มีคนลักข้าวสารกันอยู่ในรถครับพี่น้อง มา
ไม่ได้ ไม่ได้
ก่อนจะเข้าไปซื้อของ เอาข้าวสารไว้รถ เข้าไปซื้อของกลับออกมา คนลักข้าวสารกันพุ้นนะ โอ้ย ซ่างเป็นพี่น้องเอ้ย คนคู่มื้อนี้ก็ได้ เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย ข้าวสารสอบบักใหญ่นี่ ข้าวเจ้าพุ้นนะ ข้าวเจ้าใหม่ซ้ำ ราคาพันพุ้นนะ พันกว่าพุ้น โอ้ย เขามาโจมลงจากรถบ่เห็นพุ้นนะ จักได้คืนบ่พี่น้องเอ้ย กำลังตามกล้องอยู่ อ่ะ เข้าในตลาดนะครับพี่น้อง บัดสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมครับผม ลาไปแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม